ตรงนี้นะคะขนาดของเราค่ะ จะอยู่ที่2คูณ2นะคะ ในส่วนตัววัสดุนะคะ เราก็จะใช้เป็นเมทัลชีทนะคะลอนมาตรฐานค่ะ แล้วหลังจากพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขายของเสร็จแล้วอยากเก็บร้านนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ ว่าของจะหายนะคะ เรายังมีนะคะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
ว่ายังไงคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Jiky House ค่ะจะมาพาชมนะคะ ซุ้มร้านค้าน็อคดาวน์ค่ะ ที่พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ มองหากันอยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะขนาดของเราค่ะ จะอยู่ที่2คูณ2นะคะ ความสูงอยู่ที่ 2.40 เมตรค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะแถมเคาน์เตอร์ค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ สามารถวางของหรือว่าวางอะไรได้จิปาถะเลยค่ะ ในส่วนตัววัสดุนะคะ เราก็จะใช้เป็นเมทัลชีทนะคะลอนมาตรฐานค่ะ โครงสร้างของเรานะคะ จะเป็นโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ค่ะ ทั้งหลังเลยค่ะ แข็งแรงมากๆเลย สีของซุ้มร้านค้านะคะ สามารถเปลี่ยนได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะสำหรับประตูนะคะก็จะเป็นประตูไอโซบอลค่ะ บานผลักนะคะ มีลูกบิดให้ค่ะสำหรับข้างในนะคะก็จะมีชั้นวางตรงนี้นะคะ ให้สำหรับแม่ค้าค่ะ วางสินค้าหรือวางของต่างๆ ได้เลยค่ะ สีนะคะก็จะตามกับตู้เลยค่ะ เพื่อให้มันเข้ากันนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นค่ะ แถมซิงค์ฟรีค่ะ พร้อมติดตั้งนะคะ ให้เรียบร้อยเลย ข้างในค่ะก็จะมีระบบไฟค่ะ เป็นเบรกเกอร์ตัวนี้นะคะ แถมฟรีค่ะ ไฟส่องสว่างนะคะ ส่วนสวิตช์ไฟจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีเต้ารับนะคะ ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันค่ะ แล้วหลังจากพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขายของเสร็จแล้วอยากเก็บร้านนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ ว่าของจะหายนะคะ เรายังมีนะคะ บานเปิดปิดให้ 2 ด้านนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดปิดได้แล้วก็พับเก็บได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับซุ้มร้านค้าของเราถูกใจพี่ๆน้องๆไหมคะ ถ้าหากถูกใจนะคะ สามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เลยค่ะ และก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง Jiky นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ